สวัสดีสถานีขนส่งเอกมัย วันที่ สิบสาม มกราคม สองห้าหกเจ็ด เตรียมตัวไปเที่ยวเกาะสีชังนะคะ เริ่มต้นที่ สถานีเอกมัยเราจะนั่งรถตู้กันไปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถตู้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะออกเดินทาง Go จ้าเอโรบินสัน ศรีราชา ตอนนี้เราก็มาถึงโรบินสันศรีราชานะคะ แล้วก็เตรียมตัวไปขึ้นรถสามล้อตุกๆกัน ไปดูรีวิวมาเขาก็บอกว่าสามล้อตุกๆแปดสิบบาทนะคะ ตอนนี้มากับเพื่อนสาวนะจ๊ะ เราเที่ยวกันสองคนทริปนี้ ไปค่ะไป ไปต่อกันเลย บนตุกๆนี่ก็ก็คือคนวันเด็กเนาะ มันน่าจะมีคนเยอะอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ แปดโมงครึ่งเรากำลังจะไปท่าเรือเกาะสีชังเพื่อจะนั่งเรือข้ามฟากกันนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือที่จะไปเกาะสีชังกันแล้วนะคะ ดูบรรยากาศรอบ ท่าเรือกัน อันนี้จุดซื้อตั๋วนะคะ ราคาหกสิบบาท เห็นเขาบอกว่ามันขึ้นราคาจากห้าสิบเป็นหกสิบบาทนะคะ ดูบรรยากาศของเรา อันนี้ คือเรือที่เรากำลังจะขึ้นไปเกาะในวันนี้นะคะ ก็มีคนมารอขึ้นเรือกันเต็มเลยนะคะ น่าจะ เยอะอยู่ อันนี้ก็คือบรรยากาศ อันนี้วันวันนี้คือวันที่จะไปเกาะสีชังครั้งแรกนะคะ ก็คือเพื่อนกับ Bo ก็ยังไม่เคยไปเนาะ อันนี้ก็จะไปครั้งแรกแล้วก็มาที่ท่าเรือศรีราชากันครั้งแรกเหมือนกันทริปนี้หวังว่าจะสนุกสนานกันนะคะ อันนี้เรือของเรา เราก็เตรียมตัวที่จะขึ้นเรือกันแล้วนะคะ ตัวพร้อม คนพร้อม ไปกันจ้า เกาะสีชัง รอเจอพวกเราได้เลยนะคะ สวัสดีเกาะสีชัง ตอนนี้เราก็นั่งเรือมาเทียบท่าตรงเกาะสีชังแล้วนะคะ ยิ้มสดใสหน้าบานกันทุกคนเลยค่ะมาเที่ยวในครั้งนี้ เกาะสีชังในที่สุดฉันก็มาเหยียบพื้นที่เธอได้แล้วนะ หวังว่าทริปครั้งนี้เราสองคนจะเที่ยวกันปลอดภัยนะคะ สีชังสวัสดีจริงๆ เที่ยวครั้งนี้เราต้องเช่ามอเตอร์ไซค์กันนะคะ ก็คือถึงจะไปได้หลายๆที่นะ เราก็ไปเริ่มเช่ามอเตอร์ไซค์กันเลย การเช่ามอเตอร์ไซค์ครั้งนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทนะคะ ที่แรกที่เราจะมาในวันนี้ก็คือ สะพานอัษฎางค์นะคะ ดูบรรยากาศตอนเข้าไป คือเป็นที่แรกที่ ดูรู้สึกประทับใจสุดๆเลยค่ะ เห็นแล้ว คุ้มค่ากับการที่เราเก็บเงินกันมาในครั้งนี้นะคะ น้ำทะเลใสมากๆ ดูเห็น ทรายอยู่ด้านล่างเลยค่ะ คือพวกเราสองคนก็ไม่ได้เที่ยวกันนานแล้วเนาะ คือประทับใจสุดๆที่แรกก็คือประทับใจจริงๆนะคะ สวยมาก สวยจริงๆ นี่ขนาดดูไกลๆนะ เดี๋ยวเราต้องเดินผ่านจุดรปภเข้าไปนะคะ เพราะว่าเขาไม่ให้ เอามอเตอร์ไซค์เข้าไป เราต้องทำตามกฎระเบียบของเขาเนาะ ไปกันค่ะ ไปกัน ไปถ่ายรูปสวยๆตรงสะพานกันค่ะ มาค่ะที่แรกของเราก็คือ สะพานอัษฎางค์นะคะ สวยมากก็คือ เป็นครั้งแรกจริงๆที่มาเกาะสีชัง ไปเราไปกันค่ะ ข้างในจะเป็นยังไงนะ ก็คือยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะ ดูข้างหลังก็จะเป็นสถานที่ให้เราเดินไปเที่ยวชมได้เหมือนกันนะ ก็คืออันนี้ก็คือเราเดินเข้ามาแล้วนะ ว้าว สวยมาก เป็นอะไรที่สวยสุดๆนะคะ น่าถ่ายรูปจริงๆ ก็คือเป็นสถานที่ที่สะอาดแล้วก็บรรยากาศสวยดูดีสุดๆนะคะ ถ่ายรูปซิกๆกันคนละภาพสองภาพนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้ ก็คือเราไม่ได้อัดวิดีโอไว้ตอนที่เรา ถ่ายร่วมกันนะคะ และเอารูปมาลงให้ดูบางส่วนนะคะ จะได้ว่าเรามาถึงแล้ว ลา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  แดดร้อนเราก็ทาสู้แดดกันทุกคนจ้ะ ไปไปเราจะไปที่อื่นกันแล้วนะคะจากตรงนี้ พร้อมที่จะไปจุดหมายที่สองกันค่ะทุกคน มาถึงแล้วค่ะแลนด์มาร์คจุดที่สองของเราก็คือหาดถ้ำพังนะคะ ให้ดูบรรยากาศก่อน บรรยากาศดีมาก น้ำทะเลก็สวย ทุกอย่างดีไปหมดเลยค่ะคลื่นกระทบฝั่งการสัมผัส บรรยากาศน้ำทะเลแบบนี้ตอนวันหยุดนี่มันมีความสุขมากจริงๆนะคะ คือต่อไปเราก็จะมาเล่นน้ำกันจุดนี้นะคะ ไปกันเลย ลงน้ำเย็นๆกันได้เลยค่ะ แดดก็ร้อนน้ำก็เย็นสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าป่วยมานี่ก็ดูแลกันเองไปนะคะ ตอนนี้เราขับรถมาถึงห้องพักของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอ อันดับแรกเลยห้องน้ำ บรรยากาศห้องน้ำเป็นสีชมพูหวานแหววเลยนะคะ ไอหอพักนี้ก็เป็นเตียง จริงๆเราจองเตียงเดี่ยวไปสองอันนะคะ แต่ว่า ห้อง ไม่ว่างนะคะ เราก็ได้เตียงนี้มา
หลังจากที่เรากลับไปพักผ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาที่ต่อไปเลยที่ที่สามก็คือช่องเขาขาดนะคะ ดูทางที่เราจะเดินไป โอ้โห บอกเลยค่ะ ปวดขาแน่นอน
มาเริ่มดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ จะซูมให้ดูนะ ก็คือ บรรยากาศแดดร้อนมาก แต่ว่าพวกเราก็สู้มากเลยค่ะ จุดหมายปลายทางคือซูมไปแล้วคือ ชาวบ้านเขาก็เดินไป ตรงนี้จุดตรงนี้เขาจะมีให้เช่าร่มนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนจริง ไม่เราไม่เช่าร่มค่ะ เรานึกว่ามันจะไม่ร้อนขนาดนี้ ยิ่งเดินไปยิ่งร้อนนะคะ แต่ว่าความคุ้มค่ามันอยู่ตรงที่ว่า คือบรรยากาศมันสวยมาก ดูมองกลับย้อนกลับไปที่เราเดินมานะคะ ทุกอย่างสวย ถ้าใครมาถ่ายรูปตรงนี้นะ ถ้าเป็นการแต่งงานหรือว่า มาถ่ายพรีเวดดิ้งนะ จะสวยมาก จุดนี้แนะนำเลยค่ะ ตรงเกาะสีชังเนาะ คือแนะนำเลยถ้ามาถ่ายรูปนะ คือจะได้บรรยากาศที่ดีมากเกินประทับใจจุดนี้หลังจากที่เป็นสะพานอัษฎางค์นะ ก็จะมีตรงนี้ หาดถ้ำพัง สวยจริงๆค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนดูบรรยากาศ สวยๆไปพร้อมๆกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ หลักศิลาจารึกรอห้านะคะ ถ่ายรูปคนละรูปแชบๆ เพราะว่ามันอยู่ในโรงเรียนนะคะ อ่ะ ตรงนี้หลักศิลานะคะ มองไปจะเป็นเหมือนก้อนหินดำๆนะคะ อันนี้เป็นของรัชกาลที่ห้านะคะ ถึงแล้วจุดชมวิวที่ห้าของเราก็คือวัดถ้ำจักรพงษ์นะคะ สามารถขึ้นมาถ่ายรูป บรรยากาศด้านสูงๆได้นะ ก็คือจะมีถ้ำให้ลอดจริงๆนะ จุดเช็คอินจุดที่หกของเราก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ศาลเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เราก็เดินขึ้นมาข้างบนนะคะ บรรยากาศข้างบนก็จะมองเห็นทั่วเกาะเลย ก็คือน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดนะมั้ง ถ้าเดาไม่ผิดนะ เพราะว่ามันจะอยู่ริมทะเลแล้วก็ถ้าเรามองไปก็อยู่อยู่ตรง สันเขานะคะ บรรยากาศสวยมาก เราเข้าไปดูด้านในนะคะ อันนี้ก็คือองค์เจ้าพ่อเขาใหญ่นะคะ เราก็คือทำบุญถวายข้าวสารหรือถวายอะไรได้นะ เขาก็มีแก้บงแก้บน กันอยู่ มาถึงกันแล้วนะคะ จุดที่เจ็ดของเราก็คือเที่ยวคุ้มมากสองวัน หนึ่งคืนเราจะเอาให้หมด เราจะไปเที่ยวทุกที่ที่ว่าเราจะสามารถไปได้นะคะ อันนี้ก็คือ ถ่ายรูปบรรยากาศคือตรงนี้ก็คือสวยมาก สวยจริงๆ สวยสุดๆ ยอมรับว่าเกาะสีชังเป็นเกาะที่สวยมากๆที่หนึ่งค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สองนะคะ ก่อนกลับเราก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่ตรงสะพานอัษฎางค์นะคะ ตรงที่ ริมทะเลนะคะ เขาก็จะมีที่ ให้นั่ง ชม ทะเลชมวิวกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดีเลย คือเป็นจุดที่สวยอย่างหนึ่งนะ ตามความเชื่อแล้วการที่มานั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ จะทำให้ชีวิตเรารุ่งเรืองดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ การรับแสงแรกของวัน เป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตเรามากนะคะ คนไทยน่าจะมีความเชื่อแบบนี้อยู่นะคะ หลังจากที่เราดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปต่อตรงสะพานอัษฎางค์วนไปค่ะ มันมีที่ ให้เราเดินไปเที่ยวได้เมื่อกี้แล้วก็เดินผ่านเรือนผ่องสีเรือนอะไรมาแล้วนะคะ นี้เรามาดูตามป้ายนะ ก็คือเราจะไปวัดอัษฎาง คะนินิมิตนะคะ แต่ว่าเราก็จะเดิน ชมจุดอื่นๆไปด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนดูบรรยากาศเป็นแนวทางในการที่จะมาเที่ยวเกาะสีชังนะคะ ขอให้รับชมคลิปจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะจ๊ะ ไปกันค่ะ อันนี้เราก็เดินตามป้ายไปก็จะผ่านอันนี้ พระบรมรูปรอห้าไปนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไป ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ อือหือตอนเช้าๆแบบนี้คือคือสวยมาก เราจะต้องเดินไปอีกไกลเลยนะคะ ทุกคนคะเห็นบันไดข้างหน้าไหม ตรงนั้นนะคะ <laughs> คือที่ที่เราจะต้องเดินขึ้นไป วัดอัษฎางคนิมิตนะคะ โอ้โห เส้นทางของเรา ท้อไม่ได้เลยค่ะ เดินไปนี่ก็คือขาสั่นไปแล้วนะคะ ก็คือเราเที่ยวตั้งแต่วันที่หนึ่งก็คือเยอะมากแล้ววันที่สองก่อนกลับแล้วก็ เที่ยวต่อนะคะ ก็คือเดินอย่างเดียวเดินจากรองเท้าแตะมันก็เลยทำให้เราปวดขาหนักมากนะคะทุกคน ไปต่อกันค่ะ ไปต่อกันเลย หลังจากที่เราเดินมานานแสนนานนะคะทุกคนในที่สุดเราก็เห็น ยอดเจดีย์ของวัดอัษฎางคนิมิตแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็คือป้ายนะคะ อีกนิดเดียวเราก็จะเดินไปถึงแล้วสู้ๆค่ะ เห็นแวบๆไกลๆนั้นไหมคะ เห็นยอดเจดีย์ไหมคะ ทุกคนสู้กันต่อค่ะ สู้ค่ะสู้ มาถึงกันแล้วก็ ไม่พลาดที่จะเดินขึ้นไปกราบไหว้นะคะ ไม่รู้ว่าอ่าโบสถ์จะเปิดหรือเปล่านะคะ จากการมองเข้าไปแล้วนะคะ เขาไม่เปิดให้คนเข้าไปชมนะคะ น่าจะยังเช้ามากอยู่ เพราะว่า เวลาน่าจะประมาณเจ็ดโมงกว่าๆแปดโมงแล้วนะคะ พระอาทิตย์อ่าก็ ขึ้น ก็ยังสวยอยู่นะคะ บ๊ายบายเกาะสีชัง รอบหน้าเจอกันใหม่นะคะ ตอนนี้ก็กลับกรุงเทพก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยกันด้วยนะจ๊ะ